สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ My สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาทำเค้กส้มกันเถิด ก่อนอื่นเรามาเตรียมถาดกันก่อนนะคะ ถาดเนี่ยไซส์ประมาณ 21 เซนคูณ 21 เซน นะ แล้วก็เราจะตัดกระดาษไข 2 อันค่ะ ไม่ต้องทาเลยค่ะ วางไปแบบนี้ เพราะว่าวันนี้มีนาอยากจะทำเค้กสี่เหลี่ยม ขนมน้ำชานะ หลังจากที่เราทำอาหารเย็นกันไปแล้ว ใครจะใช้เป็นถาดกลมก็ได้นะคะ เป็นปอนด์ก็ได้ แต่ว่าประมาณกี่ปอนด์เนี่ย ไม่รู้ ใครช่วยเขียนมาให้หน่อยว่าเค้ก1ปอนด์เนี่ยค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ เค้ก2ปอนด์ ทุกๆคนจะเห็นว่าเค้กกลมมีนา เดี๋ยวจะให้ดูเค้กกลม เนี่ยค่ะ พิมพ์มีนาเค้กกลมมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เป็นปอนด์ไง มันสามารถแบบ ขยายไซส์ได้แล้วก็หดไซส์ได้ เพราะฉะนั้นมีนาก็ไม่ทราบจริงๆว่าปอนด์หนึ่งอ่ะของที่ไทยอ่ะมันเส้นรอบวงมันเท่าไหร่อ่ะค่ะ ความหนามันเท่าไหร่ 2 ปอนด์ 3 ปอนด์อย่างเงี้ยเขียนมาบอกให้หน่อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมก็คือเตรียมถาดไว้เรียบร้อยไม่ต้องทาอะไรนะ แค่กระดาษไข แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียม ทำตัวเค้กกัน ปกติตัวเค้กเนี่ยค่ะ ตัวเค้กของไอตัวเค้กส้มเนี่ยมันส่วนมากมันจะเป็นเค้กเนื้อ butter ถูกไหมแต่ว่าตัวมีนาเนี่ยไม่ชอบกินเค้ก butter เพราะฉะนั้นจะเอาสูตรของตัวบลูเบอรี่มัฟฟิน EP ที่ 104 ค่ะ ก็คือเอาตัวสูตรเนี้ยแล้วก็ มาปรับสูตรอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะให้เหมาะกับรสของส้มเนาะไปเริ่มกันเลยค่ะ จากไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง ตอกลงไปโลด ไข่อุณหภูมิห้องค่ะ มีนาออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยอุณหภูมิห้อง บางคนถามว่าพี่คะ ไข่ของถ้าเอาออกมาจากตู้เย็นเลยอะค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ ถ้าเอาออกมาจากตู้เย็นเลยกับอุณหภูมิห้องเนี่ย เวลาทำเค้กมันจะต่างกันไหมคะ นี่เอาจากประสบการณ์นะคะ ไม่ใช่วิชาการนะ ไข่จะตีขึ้นช้ากว่าค่ะ ถ้าเอาออกมาจากเขาเรียกว่าอะไร เอาออกมาจากตู้เย็นอะ เขาจะตีขึ้นช้ากว่าไข่ที่อุณหภูมิห้อง เสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลทรายนะคะ ไปเศษ3/4ถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปโรดแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะใส่เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ วิปปิ้งครีมหรือว่าเป็นครีมอย่างเงี้ยค่ะ ที่ครีมที่เป็นน้ำนะคะ ที่จะเอามาตีเป็นวิปครีมนะคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ของมีนานะ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบครีมนะคะ ที่จะซื้อจากเวโซคูลานึคือตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้ง ตอนเย็นแล้วก็คือเอามาตีเป็นวิปครีม หรือว่าเอาไปทำกับข้าวได้ ก็คือเอาไปอุ่นร้อนได้ตัวนี้ ที่เมืองไทยอะค่ะจะใช้ dairy หรือ non dairy ก็ได้ dairy cream กับ non dairy cream ต่างกันยังไง เดี๋ยวจะไปเขียนไว้ให้ในเพจนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆค่อยๆตีค่อยๆตี ความที่ตัว วิปปิ้งครีมอะค่ะ หรือตัวครีมสดของเราเนี่ย มีนาออกมาจากตู้เย็นไง ดูนะ ตีแค่ให้น้ำตาลเขาละลายค่ะ ใครจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้นะไม่ได้ว่ากัน ตัวนี้รสชาติอ่ะมันจะคล้ายๆ butter cake แต่รสมันจะนุ่มกว่า นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผิวส้มขูดนะคะลงไป1ผลหรือว่าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่เลย ใส่ผิวส้มลงไปแล้วนะคะเห็นไหมคะเนื้อเขาก็จะเนียนแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะใส่เนยละลายค่ะ1เห็นไหม2ใส่ไป3ช้อนโต๊ะเลยก็ได้อ่ะใส่ไป3ช้อนโต๊ะ คนนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าใครถามว่าพี่คะไม่ใส่เนยละลายได้ไหมคะใส่เป็นน้ำมันได้ไหมคะได้ค่ะแต่ว่าลองใส่เนยละลายดูนะทุกคนจะรู้ว่ามันแบบ มันจะหอมมากอ่ะมันจะหอมเหมือนแบบ butter cake เลยอะค่ะ ใส่แป้งโลดอื่นใส่ วานิลาผงลงไปก่อนนะคะวานิลาน้ำก็ได้ค่ะวานิลาน้ำที่เมืองไทยกลิ่นแรงขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะใส่ไปประมาณ1ช้อนชาก็ได้ใส่ผงฟูค่ะผงฟู10กรัมถ้าตุรกีก็1ซองเล็กนะคะแต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยอะค่ะก็ใส่ไป1ช้อนโต๊ะ แป้งคราวนี้จะใส่แป้งแล้วนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตลอดเวลานะตลอดศกแต่ว่าถ้าเป็นตัวเค้กเนี่ยใครจะใส่เป็นแป้งเค้กก็ได้1ถ้วยตวง1ถ้วยตวงมันจะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันร่อนค่ะร่อนทุกอย่างให้เข้ากันจะร่อนกี่รอบคะพี่ร่อนกี่รอบก็ได้ค่ะแล้วแต่ยิ่งร่อนมากเค้กยิ่งเบาแต่ว่ามีนาร่อนรอบเดียว ก็ค่อยๆค่ะค่อยๆคน แป้ง1ถ้วยตวงหนักประมาณเท่าไหร่คะแป้ง1ถ้วยตวงของมีนาเนี่ยมันจะประมาณ95กรัมถึง110กรัมนะคะคือแล้วแต่ ใครอยากได้เค้กที่ เนื้อเบามากก็เติมแป้งให้มันน้อยลงหน่อยใครอยากได้เค้กที่เนื้อหนักนิดนึงก็เติมแป้งเพิ่มขึ้นมาหน่อยอันนี้คือส่วนตัวนะที่ทำกะแบบนี้ แป้งก็ยังเป็นก้อนๆเป็นลูกๆอยู่เห็นไหมคะ เนี่ยเนื้อเค้กอย่างเงี้ยคือถ้ามันออกมาคล้ายๆครีมยาสระผมแบบเนี้ยอันนี้คือเหมือนยาสระผมเลยนะเนื้อเค้กจะเบามากค่ะแต่ว่าเราจะเติมแป้งลงไปอีก คือมันจะเบาเกินมีนาอยากให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะอยากให้มันเป็นเนื้อเนื้อหน่อยอ่ะ1ช้อนโต๊ะพูนๆเห็นไหม เป็น1ถ้วยตวงแล้วนะคะกับ1ช้อนโต๊ะพูนๆ1ช้อนโต๊ะพูนๆเนี่ยก็ประมาณ20กรัมนั่นแหละ ไม่เคยกักสูตรนะคะ แต่ว่าสอนตลอดให้ดูเนื้อแป้งเอา นี่พูดตรงๆ ไม่เคยกักเลย บางคนนะพี่คะ หนูอยากได้เป็นแบบเป๊ะๆ คือโมโหไง โมโหแบบว่าไม่ได้ละ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ทำรอบหนึ่ง ทำรอบหนึ่งไม่ได้ รอบหนึ่งไม่ได้ ไม่ควรโมโหนะคะ มีนาทำประมาณ 2-3 รอบนะ คือพอทำรอบแรกอย่างเงี้ย จะรู้ว่าบางครั้งไอ้แป้งเนื้อมันเบาเกิน สงสัยเราเติมแป้งน้อยไป คราวหน้าก็เติมแป้งให้มันเยอะหน่อย เท่านั้นเอง เขาเรียกว่าผิดเป็นครูไงคะ ไม่ใช่ผิดแล้วโมโหนะ ลองดูนะคะ ลองทำกันดู อ่ะ ได้แล้วค่ะเนี่ย เนี่ยดูเนื้อแป้งนะเห็นปะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนครีมนวดผม มีนาอยากได้แบบนี้ คราวนี้เราจะมาปาดขอบอ่าง ทำไมต้องปาด ปาดเพื่อดูว่าข้างล่างเนี่ยมันยังมีน้ำหรือว่ามีผงแป้งอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้นเค้กเขาจะเป็นไตนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีแล้วเห็นไหม เข้ากัน ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครไม่มีถาดเหลี่ยมใช้ถาดกลม ใครไม่มีกระดาษไขทาเนย ทาน้ำมัน ทาอะไรก็ได้ที่มันเป็นไขมัน ใส่ลงไปแบบนี้ ปาดค่ะ ปาดให้เขา เข้ากัน หรือเดี๋ยวจะเคาะก็ได้นะ เดี๋ยวจะเคาะเอา เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเคาะเขา เคาะแบบนี้ ไม้จิ้มฟันนะคะ เอามาไล่ฟองอากาศออกแบบนี้ คือมันจะได้ไล่ได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ ใครอยากให้เค้กตัดออกมาแล้วเนื้อเนียนนะ นี่ ไล่แบบนี้นะคะ อบค่ะ อบที่ไฟ 160 องศานะคะ ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลมนะคะ เดี๋ยวจะลองน้ำนิดนึงด้วย เพื่อที่หน้าเขาเนี่ย จะได้สวยๆ ถาดเนี่ยค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปหน่อยนึง น้ำมีนาต้มแล้ว ต้มสุก เอาแค่ นิดเดียวค่ะ ขึ้นมานิดเดียว ขึ้นมาประมาณครึ่งเซน เท่านี้เอง เห็นไหมคะ ทำไมต้องอบรองน้ำ เขาจะได้สวยๆไง หน้าเขาจะได้สวยๆ ไปค่ะ อบกัน 160 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบยาวไปเลยค่ะ มีนาอบเค้กออกมาแล้วนะคะ คือไฟบนล่างเนี่ยค่ะ 160 องศาแบบรองน้ำ ไม่เปิดพัดลมประมาณ 17 นาทีนะคะ เสร็จแล้ว ข้างบนเค้กเนี่ยเขาเริ่มที่จะเหลืองแล้ว บีนาก็ปิดไฟบน แล้วก็เปิดไฟล่าง อบต่ออีกประมาณ 5-10 นาที เพื่อที่ข้างล่างก้นเค้กเนี่ยเขาจะได้สุก เอาออกมาพักไว้บนตะแกรงค่ะ ให้เขาเย็นตัวแล้วก็ตัดครึ่งเค้กนะ อันนี้คือ2อัน ตัดครึ่งเค้กแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาปาดครีมกัน มีนาจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมผงนะคะ ใครจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมน้ำก็ได้ จะใช้แบบ dairy หรือ non dairy ก็ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยมันถุงหนึ่งเนี่ยค่ะ ถุงหนึ่งมันจะ 75 กรัม มีนาใช้ 2 ถุงเลย ใช้วิปปิ้งครีมตัวไหนก็ได้ที่เราชอบ หรือจะทำเป็นบัตเตอร์ครีมก็ได้ค่ะ สูตรไหนก็ได้ที่เราชอบนะ คือมันอยู่ที่ความชอบอะเอาแบบไหนก็ได้ มีนาก็เอาสะดวกไว้ก่อน ก็คือเอาครีมเนี่ย เอาวิปปิ้งครีมสำเร็จรูปเนี่ยแหละค่ะ เอาครีมผงสำเร็จรูปนี่แหละ ที่ตุรกีอ่ะ ตัวครีมผงเนี่ยมันจะอยู่ตัวมากกว่าตัวครีมน้ำ เขาก็จะมีบอกค่ะว่าจะใส่นมเท่าไหร่ ตัวนี้จะผสมนมนะ นี่ค่ะ ก็ใส่นมลงไปเลย 1 แก้ว เขาก็บอก 1 แก้วนะ ถ้าสำหรับครีม2ซอง ปั่นทั้งหมดเนี่ยค่ะ ให้ขึ้นฟูได้แล้วนะคะ ใครอยากใส่เปลือกส้มลงไปก็ได้นะ เปลือกส้มขูดนะคะ หรือว่าบีบน้ำส้มลงไปนิดนึงก็อร่อยเหมือนกัน ใครอยากใส่ส้มซันควิกนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ ก็จะได้ครีมที่เป็นรสส้ม เดี๋ยวมีนาจะใส่ ผิวส้มลงไปนิดนึง ไม่มีผิวส้ม ไม่ใส่ได้ไหมคะ ไม่มีผิวส้มไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าช่วงนี้ที่ตุรกีหน้าส้มไง ก็ทำเค้กส้มกินดีกว่า อร่อยดี แค่นี้เองค่ะ ใครอยากใส่เป็นน้ำส้มซันควิกก็ใส่ลงไปนะคะ แต่ว่ามีนาไม่ได้ใส่แหละ เดี๋ยวเราไปปาดครีมกันเถอะ เสร็จแล้วเราจะเอาเค้กด้านนึงอะค่ะ มาวางก่อน แบบนี้ ครีมเนี่ยค่ะ เราจะปาดลงไปเลยก็ได้ แต่ว่ามีนาใส่ถุงบีบครีมวางลงไปแบบนี้ มันง่ายดีไง ใครจะใช้ถุงแกงก็ได้ค่ะ ถุงแกงใส่แล้วก็ ตัดปากถุงแล้วก็บีบไปแบบนี้เลยก็ได้ ง่ายดี คือมันไม่ต้องมานั่งปาดไง วางเลย เสร็จแล้วแบบนี้ค่ะ ง่าย เห็นไหมคะ มีนาก็บอกเลยว่าเค้กอีกด้านเนี่ยสภาพมันเป็นแบบนี้ ทุกคนอบออกมาแล้วมือใหม่จะคล้ายๆแบบนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่เป็นไรขนาดมีนามือโปรแล้วนะ เราจะจับเขาคว่ำเอาด้านที่ตัดเนี่ยค่ะ วางมันลงไป เพราะว่ามันจะเป็นด้านที่ขาว บีบแนวไหนก็ได้ มีนาบีบงี้เลย ไม่ต้องใช้หัวแบบมีนาก็ได้นะ คือปาดไปแบบเรียบๆก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างๆ จะให้ดูความน่าเกลียดข้างๆ <laughs> ข้างเป็นแบบนี้ ช่างมัน อ้าว แบบนี้ค่ะ จะปาดได้นะคะ ก็คือปาดให้เขาเรียบข้างบน ปาดเลย แค่นี้เอง มีนาจะแช่ตู้เย็น1คืน ให้เค้กเขาเซ็ตตัว อันนี้เรื่องจริง เดี๋ยวขอแช่ตู้เย็นนะคะ แช่มันทั้งถาดอย่างนี้แหละ ก็จะแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไปทั้งอย่างนี้เลยค่ะ 1คืนนะคะ มีนาทำตอนกลางคืน มีนาแช่ไว้1คืน หรือใครจะแช่จนครีมเนี่ยค่ะ เขาเซ็ตตัวเห็นไหมตอนนี้เขายังนุ่มๆมาก นุ่มๆอย่างเงี้ยเราราดอะไรไม่ได้หรอก เราต้องให้เขาครีมเขาแข็งเลยแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
พอตอนเช้านะคะ เราก็จะมาเตรียมซอสส้มนั่นแหละ ก็คั้นเป็นน้ำส้มสดก็ได้ค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำส้มซันควิกก็ได้นะคะ น้ำส้มซันควิกเนี่ยก็ผสมน้ำเอานะ ก็คืออยากได้สูตรไหน ไปเอาสูตรนั้นได้เลยค่ะ ซอสส้ม ใช้น้ำส้ม1ถ้วยตวงนะคะ ใส่หม้อเลย เทใส่หม้อ เสร็จแล้ว ถ้าไอตัวน้ำส้มเนี่ยเขาไม่หวานเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป มีนาจะเติมไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราจะเติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แต่ว่าไม่ใช่ช้อนโต๊ะพูนๆนะ เป็นช้อนโต๊ะปาดๆธรรมดา คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไปตั้งไฟอ่อน กวนตลอดเวลาจน ตัวน้ำส้มเขาเนี่ยมีสีใสแล้วก็สุกอะค่ะ ค่อนข้างเดือดนิดนึง คนตลอดเวลานะคะ ไม่ถึง1นาทีแหละ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ คนนิดนึงทิ้งไว้ให้เขาอุ่นๆหน่อย อุ่นๆ แต่ว่าไม่ถึงกับเย็นนะ แค่อุ่นๆ เดี๋ยวเราก็จะมาราดกันค่ะ ตัวเค้กเราเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะ เอาออกมาจากตู้เย็นเสร็จแล้ว มีนาก็จะใช้กระดาษไขเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าพันโดยรอบอะแปะไปรอบๆอะค่ะ แปะไปรอบๆแล้วก็จะแบ่งครึ่งขนมเค้กด้วย เพราะว่าลูกชายไม่กินซอสส้ม ลูกชายบอกว่า ให้ทำซอสช็อกโกแลตให้ด้วย ก็ครึ่งหนึ่งก็เป็นของมีนาก็เป็นซอสส้มนะคะ ก็คือ ซอสเนี่ยพออุ่นๆแล้วก็มาราดลงไปข้างในเลย แบบนี้ ใช้ช้อนเกลี่ยๆเอาค่ะ หรือใครจะราดตอนร้อนๆก็ได้นะ แต่ว่าต้องไม่เดือดนะ ต้องไม่เดือด อยากได้หนาขนาดไหน อยากได้บางขนาดไหน คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เกลี่ยให้เท่ากัน พอมีนาทำเกลี่ยไอตัวซอสส้มเสร็จแล้วใช่ไหม มีนาก็หันไปทำไอตัวนี้เลย หันไปทำไอตัวซอสช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่ง ตัวซอสช็อกโกแลตไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ หรือเป็นครีมสดประมาณ 50 กรัม แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ใครอยากได้เป็นช็อกโกแลตนม หรือว่าเป็นช็อกโกแลต ที่ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้ ประมาณ 80 กรัมใส่ลงไป ตั้งไฟค่ะ ให้เดือด แค่พอให้ เขาเริ่มเดือดหน่อยๆอะค่ะ แค่พอช็อกโกแลตละลายก็ปิดแก๊สได้เลย ทิ้งไว้ให้อุ่นๆ เหมือนเดิมค่ะ ทิ้งไว้ให้อุ่นๆนิดนึง เดี๋ยวดูนะว่าเขาอะ จะละลาย จะค่อยๆละลายเป็นน้ำแบบนี้ แบบนี้ ก็พอแล้วค่ะ คือเขาจะเดือดนิดๆเองอะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ทิ้งไว้ให้อุ่นๆนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ราดลงไปเลยกับตัวครีม ตัวครีมเนี่ยมันจะเซ็ตตัวแล้วไงคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไหล มันจะไม่เละเป็นน้ำ ค่อยๆราดลงไปนะคะ ซ้ายขวาอย่าราดลงไปทีเดียวนะ ถ้าราดลงไปทีเดียวเนี่ย ตัววิปปิ้งครีมมันจะเป็นรู เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นทั้งอย่างนี้เลยค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ให้แค่เขาเซ็ตตัว แต่ก่อนที่จะเอาไปแช่เย็นเนี่ยค่ะ จะดึงกระดาษไขตรงกลางออกก่อน มันก็จะเป็นขอบแบบนี้เห็นไหม มันเป็นขอบไม่เท่ากัน แต่ช่างมันเถอะ
เสร็จแล้วนะคะ เห็นรอยปาดมา ลูกชายปาดกิน <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเอากระดาษออก วิธีตัดเค้กนะคะ น้ำร้อนค่ะ ใส่แก้วน้ำ เอามีดจุ่ม แล้วเช็ดค่ะ เช็ดให้สะอาด แบบนี้ มีดยังร้อนอยู่นะ พวกเขาทำขายเขาจะเป็นมีดใหญ่ มีดยาวนะคะ ก็คือตัดแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นรอยอ่ะ มันจะไม่เห็นเป็นรอยครีมแบบมีนานะ ใครก็เอาส้มมาค่ะ แต่งหน้าได้นะ แต่มีนาขี้เกียจแต่งหน้าแหละ เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อ้าว จะหาว่าเราไม่แน่จริงเนาะ
เค้กส้มของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นส้มของมีนา อีกครึ่งหนึ่งเป็นช็อกโกแลตของลูกชาย
ต้มกาแฟไว้ค่ะ กาแฟธรรมดาค่ะ กาแฟ Coffee-mate นี่แหละ ถ้าว้าย ล้น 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 นมอย่างเงี้ยแหละค่ะ พอเขาร้อนมากเขาจะล้น คือมีนาชงกาแฟไว้แล้ว แล้วกาแฟก็เย็น กาแฟก็เย็น พอกาแฟเย็นมีนาก็เอามาอุ่นอีกรอบนึงเนี่ย ตามนี้นะคะ ก็เป็นเค้กง่ายๆเนาะ เป็นเค้กส้ม โอ้ยตายละ ครีมทะลัก เอาออกมาให้เขาคลายความเย็นแล้วค่อยกินนะคะ ไป กินคู่กับกาแฟเนี่ยนะ มันแซ่บถึงใจจริงๆเลย ใช่ไหม ไม่ใช่ส้มตำนะ แต่เป็นเค้กแซ่บถึงใจ เนี่ยค่ะ
ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ